แกคงรู้สึกพอใจที่คิดว่าตัวเองได้ช่วยคนละสิ เพราะแบบนี้เลยกล้าออกมาเดินแบบไม่อายแบบนี้ไง เพราะความผิดพลาดของแก ประชาชนเลยไม่มีที่อยู่เพราะบ้านพังกันไปหมดแล้ว ถ้าจะทำพังขนาดนี้ไม่น่ามายุ่งเลย ฮีโร่คนอื่นๆคงทำออกมาดีกว่านี้เยอะ ก่อเรื่องใหญ่ขนาดนี้ยังเป็นฮีโร่ได้อีกหรือไง ดูเมืองนี้สิ ทั้งหมดนี่มันเป็นความผิดของแกคนเดียวเลย
ใช่แล้ว ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาเป็นความผิดของแก
<laughs> ผิดกลับแล้ว ได้ยินหรือเปล่า เสียงร้องที่น่าปวดใจของคนที่สูญเสีย เพราะการกระทำที่ไม่คิดของแกทำให้มีผู้เคราะห์ร้ายขนาดนี้
ใช่แล้ว
จริงๆด้วยอ่ะ
ไม่คิดจะรับผิดชอบเลยหรือไง
ใช่แล้ว
แกมันไม่ใช่คน เลิกเป็นฮีโร่ซะเถอะ เลิกเป็นซะ เลิกเป็นซะ เลิกเป็นซะ
ไซตามะคุง นายเป็นคนที่ช่วยเมืองนี้เอาไว้ แต่ว่าชาวเมืองกลับทำกับนายแบบนี้ นี่แหละความเป็นจริง นายแข็งแกร่ง เป็นคนแข็งแกร่งที่สุดที่ฉันเคยเจอ เพราะอย่างนั้นฉันถึงไม่พูดอะไรไงล่ะ แต่ก็ไม่อยากเห็นนายพังในวงการนี้เลย การยอมแพ้ไปเองเป็นตัวเลือกที่ดี
คนที่ทำลายอุกกาบาตน่ะคือฉันเอง ใครอยากบ่นก็บ่นเลย พูดเลยสิ
เพราะแกรถคันใหม่ของฉันถึงได้
หุบปากเงียบไปซะ ใครสนปัญหาของแกกันเล่า เรื่องนั้นน่ะเอาไปบอกอุกกาบาตสิเจ้าบ้า ฟังนะ ฉันไม่ได้เป็นฮีโร่ให้พวกแกมาคอยชื่นชมอะไรฉันสักหน่อย ไม่สักนิด ฉันทำไปเพราะว่าฉันน่ะอยากทำ อยากโทษฉันก็โทษเลย เจ้าหัวโล้น
นายต่างหากที่หัวโล้นนี่
ว่าไงนะ